อ่า
เอาละ
วันนี้ช่องของเรานะเอ่ออุ้ย ฝนตก
โอ้มาแล้วเอา
เดี๋ยว ฝนตกแล้วนะ แต่ว่า
เอาลุยเลย
เดี๋ยวเราจะแนะนำนะวิธีการที่จะเอ่อเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะสำหรับเอ่อเตรียมรับไฟจากทางการไฟฟ้านะมีอะไรบ้างนะครับโหฝนก็ตกด้วยนะอ่ะ อันดับแรกนี่เราเตรียมไปซื้อนะตู้ไฟแบบนี้นะครับ ตู้ควบคุมไฟ เนี่ยขนาดนี้ก็พอละอันนี้เป็นพลาสติกนะก็ดีนะครับ แล้วก็จริงๆมันก็มีตัวเบรกเกอร์นะ เบรกเกอร์แต่นี้ผมซื้อมาอยู่ในนี้เลยมันจะง่ายกว่านะเบรกเบรกเกอร์ main แล้วก็ตัวหลักสองตัวนะ แล้วก็มีสวิตช์ด้วยนะสวิตช์สำหรับเสียบเนี่ยเราก็มีทั้งหมดสองสามชุดนะเตรียมไว้ แล้วก็เตรียมสายไฟ กรณีของเราเนี่ยมัน สิบห้าแอมป์ทับสี่สิบห้านะก็คือเราใช้สายไฟเบอร์สิบหกนะตามที่การไฟฟ้าแนะนำนะเราก็เตรียมปุ๊บทำอะไรบ้างนะนี่ เตรียมจุดที่จะติดนะครับ นี่เลย แล้วก็เตรียมนี่สายเขาเรียกสายดินนะเราต้องตอกอันนี้ด้วยนะ
ใส่ แท็กเรา
โอ้ นะตอกเพื่อได้ได้ต่อสายกาวที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาตู้ไฟเนี่ย ตู้ไฟเนี่ยนะครับแปะที่นี่เลย นี่ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเสร็จแล้วเราก็มีไม้เสา เสาพวกนี้ อันนี้ก็ใช้ได้หลายแบบแหละแต่เรามีอย่างนี้เราก็ใช้อย่างนี้นะ ทำเป็นเสานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมสาย เพื่อให้ทางการไฟฟ้านะครับมาติดที่ เสาติดมิเตอร์ที่เสานี้นะเสร็จแล้วเราก็จะได้ เขาจะเชื่อมสายไฟมาที่นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็จะไฟเนี้ยไปใช้นะดังนั้นปัญหาคือก่อนเริ่มไซต์ก่อสร้างเนี่ยมันจะต้องเตรียมพวกไฟชั่วคราว อันนี้ไปขอมาเลย สิบห้า แอมป์ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะเตรียมเงินไปเลย นะครับแล้วก็ค่อยมาเตรียมในพวกนี้เพื่อ รอการที่การไฟฟ้าจะมาติดตั้ง อันนี้ขอเรียบร้อยแล้วคิดว่าภายในหนึ่งสัปดาห์นะเขาจะมาติดเขาก็มาติดมิเตอร์นะ ที่เสาเนี่ยมันเอียงนะ มันเอียงทั้งแถบเลย เอียงทั้งแถบเลยแต่ก็บ้านข้างๆนี้ก็เอียงอย่างเงี้ยก็ติดได้นะเขาก็ติดปุ๊บเขาก็จะเชื่อมมาที่ตู้ไฟของเราทีนี้เราถึงจะเริ่มไซต์ก่อสร้างได้นะถ้างั้นเนี่ยทำไม่ได้นะนอกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็คงจะต้องเตรียมหลายอย่างนะครับ อ๋อที่ต้องเตรียมก็คือเดี๋ยวเราเตรียมออฟฟิศชั่วคราวนะไว้ที่บริเวณนี้แหละแล้วก็กะว่าจะทำส้วมและที่อาบน้ำชั่วคราว ให้สำหรับคนงานเนี่ยอยู่ด้วยนะนั้นก็เดี๋ยวถ้าหากว่ามีความสนใจนะผู้ชมทุกท่านมีความสนใจก็ติดตามเราไปเรื่อยๆนะเราจะทำแบบนี้ไปตั้งแต่ต้นจนจบนะเป็นอาคารอ่าสองชั้นนะขนาดประมาณ สามสิบคูณสามสิบ เมตรนะค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ อ่ะงั้นคลิปนี้เราก็เท่านี้ก่อนฝนก็ตกแล้วแล้วเราก็ต้องรีบทำงานให้เสร็จนะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ